ครูเบียร์ ไหว้ขอโทษ แจงดราม่า หลังทะเลาะเนเงิน ถูกโยงเจนนี่รัชนกกลายเป็นประเด็นดราม่า จนงานนี้มีเสียน้ำตาระหว่าง เนเงินเจตรินศรีสัง กับครูเบียร์ ที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องทะเลาะกัน เนเงินก็ได้หอบช่อดอกไม้ และแหวนเพชรง้อขอคืนดี แต่เมื่อคืนดีก็ยังเจอดราม่าว่าเป็นการสร้างกระแส และโยงไปที่เจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นว่าหวังกลบข่าวเจนนี่คลอดลูกงานนี้ ครูเบียร์ได้ชี้แจงดราม่าทั้งน้ำตาว่าเรื่องที่ทะเลาะกับเนเงิน ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง เบียร์ไม่ได้สร้างคอนเทนต์หรือสร้างกระแสใดๆ จริงๆเบียร์ก็ไม่ได้อยากทะเลาะแต่ลิ้นกับฟันอยู่ด้วยกันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับประเด็นที่ถูกกล่าวหาว่ากลบข่าวเจนนี่คลอดลูกหรือไม่ ครูเบียร์ยืนยันไม่มีเจตนาแบบนั้น แล้วเบียร์ยินดีกับที่เขาด้วย แถมยังเอ็นดูยูจินด้วยซ้ำ นอกจากนี้ ครูเบียร์ก็ได้ขอโทษทุกเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย